ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตวิธีการหาเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับก็สามารถทำเงินเข้า Wallet ได้นะหากใครสนใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินเข้า True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของเว็บไซต์ yimresearch.com นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บในการหาเงินในส่วนของ True Money Wallet ฟรีนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่เคยทำเว็บไซต์นี้นะครับก็ไปสมัครกันได้นะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรมันเล่นได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะใครสะดวกใช้งานผ่านเว็บไซต์ก็ใช้งานบนเว็บไซต์ได้หรือไม่สะดวกก็ดาวน์โหลดแอปมาใช้งานได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับตอนนี้นะครับผมทาง Yimresearch เนี่ยได้อัปเดตนะครับในส่วนของการแลกของรางวัลใหม่นะครับก็สามารถแลกได้ตั้งแต่ 90 บาทนะครับผมถึง 300 บาทนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับก็ใช้คะแนนน้อยลงนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับผมหากใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้ามาทำดูได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนเงินให้ดูนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับต้องอธิบายก่อนนะครับในส่วนของ Yimresearch เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าการตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับเก็บสะสมคะแนนแล้วก็ใช้คะแนนเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นะครับในส่วนของ Yimresearch นะครับเมนูนะครับเป็นภาษาไทยนะครับจะใช้งานได้ง่ายนะครับผมไม่ยากนะใครที่ไม่ชอบการทำแบบสอบถามหรือว่าไม่ใช่สายแบบสอบถามอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเลื่อนหรือว่าผ่านคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าการทำแบบสอบถามนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าแบบสอบถามอาจจะยากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับแต่การทำแบบสอบถามเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้เงินดีมากนะครับเพราะว่าการจ่ายเงินไม่มีปัญหานะครับก็เป็นการจ่ายที่ดีมาตลอดนะครับในส่วนของแนวแบบสอบถามนะครับถ้าเป็นพวกเกมนะครับหรือว่าพวกการทำแอปอะไรต่างๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับแบบสอบถามเนี่ยอันนั้นแอปค่อนข้างที่จะไม่ 100% เท่าไหร่นะครับนานๆไปเนาะแต่ถ้านานๆไปแล้วนะครับในส่วนของแบบสอบถามเนี่ย 100% อยู่แล้วนะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนนะวิธีการทำคะแนนในส่วนของ Yimresearch นะครับมี 2 แบบ 1 คือการทำแบบสอบถามเก็บคะแนน 2 คือการเชิญเพื่อนเก็บคะแนนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบการเชิญเพื่อนนะครับผมการเชิญเพื่อนเนี่ยคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้ขึ้นอยู่กับเราเองนะครับการเชิญเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้รับคะแนนเร็วขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมก็ลองไปเชิญเพื่อนดูได้เนาะตรงนี้เลยในหน้าแรกนะครับจะต้องเข้าผ่านเว็บไซต์นะถึงจะเห็นนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะสำหรับวิธีการทำแบบสอบถามนะครับให้เรากดมาที่สะสมคะแนนแล้วก็กดไปที่แบบสำรวจนะครับหรือจะเข้าไปดูในส่วนของอีเมลก็ได้นะครับเขาจะส่งผ่านอีเมลเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของหัวข้อนะครับแบบสอบถามตรงนี้เลยขึ้นมานะครับให้เราดูว่ามีอะไรบ้างนะตรงนี้ก็จะมีหัวข้อแบบสอบถามแบบเฉพาะกลุ่มนะครับก็มีคะแนนตั้งแต่0คะแนนจนถึง80คะแนนเลยนะถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็จะสิ้นสุดหรือว่าหมดเขตไปแบบนี้เลยหัวข้อที่2นะครับเป็นแบบทั่วไปนะครับก็จะมีตั้งแต่0คะแนน1คะแนน10คะแนนถึง40คะแนนเลยตามนี้นะครับเราก็กดทำแบบสำรวจได้แบบสำรวจเร่งด่วนนะครับจะเป็นการส่งไอเดียนะครับในส่วนของการทำแบบสอบถามเนาะส่งไปได้เนาะ ต่อไปเป็นแบบส่วนตัวนะครับ ก็เป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเองนะครับ เราก็สามารถเลือกกรอกข้อมูลของเราเองได้นะครับ ตรงนี้นะตอบแบบสอบถามส่วนตัวนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับ ไม่น่าจะยากนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการแลกของรางวัลนะครับ ก็จะมีหัวข้อด้านบนตรงนี้คำว่าแลกรางวัล และก็ คะแนนให้เราดูนะครับ ว่าเรามีคะแนนเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะแลกผ่านมือถือนะครับ ผมแนะนำให้เราแลกผ่านตัวเว็บไซต์นะ เข้าไปที่ Google เขียนคำว่า Yimresearch แล้วเราก็เข้าสู่ระบบนะครับ มันจะมี 3 ขีดอยู่ด้านบนขวามือ พอเรากดแล้วเนี่ยมันจะมีหัวข้อขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะ เราก็กดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ให้เรานะครับใส่ในส่วนของรหัสผ่านเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์ Yimresearch เราก็ใส่ลงไปนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับ ตัวอย่างเขามีให้ดูตรงนี้นะครับผม แล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ เราจะต้องกรอกนะ ไม่กรอกเราไม่สามารถเข้าสู่ระบบในการแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็ถ้าเราแลกครั้งแรกเนี่ย มันจะมีให้เราถ่ายหน้าบัตรประชาชนลงไปด้วยนะครับ ผมก็ให้เราทำให้ถูกต้องนะครับสำหรับใครที่กลัวข้อมูลรั่วไหลนะครับ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะ เพราะว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลในส่วนของเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ มันจำเป็นต้องกรอก ถ้าเราไม่กรอก เราจะไม่สามารถเข้าแลกของรางวัลได้นะครับ ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ มีบัตรเงินสด True Money นะครับ แล้วก็บัตรเงินสด AIS ของ One to Call เนาะ True Money Wallet นะครับ ก็คือบัตรเงินสด True Money นั่นเอง ขั้นต่ำการแลกนะครับอยู่ที่ 90 บาทนะครับ ตอนนี้อัปเดตใหม่เนาะ จากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ 100 แล้วก็ 400 นะครับ ถ้าเราแลกอยู่ที่ 90 บาทนะครับ ก็คือหักค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ย เราจะเหลืออยู่ที่ 68 บาทนะครับผม หลังจากค่าธรรมเนียมแล้วเนาะ ใช้คะแนนในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 450 คะแนนนะครับ 150 บาทนะครับ หักค่าธรรมเนียมเหลือ 113 บาทนะครับ คะแนนที่ใช้อยู่ที่ 750 คะแนน 300 บาทนะครับหักค่าธรรมเนียมแล้วเหลืออยู่ที่ 225 บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ 1,500 คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับ วิธีการแลกเปลี่ยนนะครับ ให้เราดูคะแนนของเราก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีคะแนนเท่าไหร่นะครับ พอเรามีคะแนนครบแล้วเราก็เลือกวิธีการแลกนะครับ เลือกในส่วนของรางวัล แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการแลกนะ ต่อไปเป็นบัตรเงินสด AIS นะครับ ก็จะมี 100 แล้วก็ 300 นะครับ 100 เนี่ยจะใช้คะแนนอยู่ที่ 500 คะแนนนะครับ 300 เนี่ยจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,500 คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะ ผมจะแลกเป็น True Money นะครับผม True Money เนาะอยู่ที่ 300 นะครับ ก็กดยืนยันนะครับผมของรางวัลก็จะถูกจัดส่งภายในวันที่ 6 นะครับ ในเดือนพฤษภาคมเดือน 5 นะครับผมก็รอนะครับ วันนี้ก็วันที่ 16 เดือน 4 นะครับ ก็รอวันที่ 6 เดือน 5 นะครับผมถึงเขาจะทำการส่งของรางวัลมาให้ทางอีเมลของเรานะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะแลกครั้งที่ 2 นะครับผมเหลือคะแนนอีก 1,500 นะครับผมก็จะแลกอีกครั้งที่ 2 นะครับผมโอเค ผมได้แลกไป 2 ครั้งละนะครับ ประมาณ 600 บาทนะครับผม600 บาทเนาะที่ทำการแลกครั้งละ 300 นะครับ ตรงนี้ก็รอทางYimresearch Yimresearch ถูกต้องละนะครับจัดส่งของรางวัลมาให้นะครับผมทางอีเมลของเรานะครับ ไม่เกินวันที่ 6 เดือนหน้านะก็รอการตรวจสอบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ลองมาสมัครใช้งานดูได้นะครับ ผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ